พระผู้สามารถสื่อสารภาษาจิตกับสัตว์ หลวงพ่อกลั่น วัดพญาติการาม หลวงพ่อกลั่นธัมมโชติ แห่งวัดพระญาติการาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในสมัยเด็ก หลวงพ่อทำงานเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ด้วยการรับจ้างทั่วไป และต้องต่อสู้เพียงลำพังคนเดียว ทำให้ท่านเป็นคนเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว จนกระทั่งมีอายุได้ ยี่สิบเจ็ด ปี ท่านจึงตัดสินใจบวชเป็นพระ ณ วัดประดู่ทรงธรรม ได้รับฉายาว่า ธัมมโชติ เมื่อจำพรรษาอยู่ที่วัดประดู่ทรงธรรม หลวงพ่อกลั่นได้ศึกษาพระธรรมวินัย และเรียนรู้เรื่องวิชาอาคม ตลอดจนสมุนไพร การแพทย์แผนโบราณจนแตกฉาน เมื่อฝึกฝนวิชาต่างๆจนเชี่ยวชาญแล้ว จึงได้ออกธุดงค์ไปทั่วป่าเขา เผชิญสัตว์ร้ายนานาชนิด คราวหนึ่ง ท่านได้เดินทางกลับจากออกธุดงค์ มาถึงวัดพระญาติการามในเวลาค่ำ ท่านพิจารณาว่า วันนี้เงียบสงบดี เหมาะแก่การบำเพ็ญสมณธรรม สามารถเจริญสมาธิ และปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานได้สะดวก ท่านจึงได้ปรากฏพักอยู่ที่บริเวณวัดคืนนั้น เมื่อธุดงค์มาพักที่วัดพระญาติ รุ่งเช้าก็มีชาวบ้านมาตักบาตร ขณะรับบาตรอยู่ หลวงพ่อกลั่นมองไปทั่วบริเวณวัด เห็นมีสุนัข แมว และนก กา อาศัยอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งสัตว์พวกนี้คล้ายมารอคอยอาหารด้วยความหิวโหย หลวงพ่อกลั่นเป็นพระที่มีความเมตตาจิตสูง ท่านจึงนำข้าวที่ชาวบ้านใส่บาตรมาให้ แบ่งโปรยให้สัตว์เหล่านั้นกิน จากนั้นท่านจึงฉันเช้า ท่านปฏิบัติเช่นนี้ทุกวัน ทำให้ชาวบ้านที่มาตักบาตรเห็นวัดปฏิบัติท่านน่าเลื่อมใส จึงนิมนต์ให้จำพรรษาอยู่ที่วัดพระญาติ ซึ่งหลวงพ่อกลั่นก็ยินดี เพราะท่านพิจารณาแล้วว่า วัดแห่งนี้สงบ ไม่มีคนพลุกพล่าน มีพระจำพรรษาเพียงไม่กี่รูป บริเวณวัดร่มขึม เป็นป่าสแก มีต้นไม้ใหญ่เยอะ เหมาะแก่การจำศีลภาวนา ประกอบกับท่านเป็นพระที่ชอบความสันโดษ ชอบอยู่อย่างง่ายๆ เล่ากันว่า ท่านไม่ค่อยพิถีพิถัน ยึดติดกับอะไรมากนัก ในกุฏิของท่านจึงไม่มีสมบัติพัสถานที่มีค่า มีเพียงเสื่อผืนหมอนใบ แถมอัฐบริขาร เครื่องนุ่งห่มก็มีอยู่ชุดเดียว ซึ่งเก่าค่ำค่า มีเรื่องเล่าถึงหลวงพ่อกลั่นอีกว่า ทุกเช้าหลังจากบิณฑบาตกลับมาแล้ว ท่านจะต้องโปรยข้าวส่วนหนึ่งให้กับนกกา หมา ไก่ และลิง ที่ออกมาคอย ให้ได้กินจนอิ่มทั่ว ชาวบ้านระแวกวัด จึงได้เห็นหลวงพ่อกลั่น เดินอยู่ท่ามกลางฝูงสัตว์อยู่เป็นประจำทุกวัน ชาวบ้านและพระเณรในวัด จึงพากันสงสัยว่า ทำไมสัตว์จึงชอบเดินตามท่าน เมื่อสงสัยจึงมีการทดลอง สอบหาความเป็นจริง โดยในวันหนึ่ง หลวงพ่อกลั่นไม่อยู่ ได้มีพระรูปหนึ่ง แอบนำผ้าเหลืองของหลวงพ่อกลั่น มาปลอมเป็นหลวงพ่อทุกอย่าง แล้วทำเป็นเดินขึ้นมาจากเรือ ขายว่าเพิ่งกลับมาจากวัด เมื่อเดินผ่านสัตว์ต่างๆที่เคยได้ข้าวและอาหารจากหลวงพ่อ สัตว์เหล่านั้นก็เฉยๆเพราะจำได้ว่าไม่ใช่หลวงพ่อ เป็นเพราะความเมตตาที่แผ่ออกมา ทำให้สัตว์เหล่านั้น จดจำหลวงพ่อได้เป็นอย่างดี เพราะพวกมันสัมผัสรู้ได้ หลวงพ่อกลั่น เมื่อได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดพระญาติ ทุกๆเช้าเมื่อออกบิณฑบาต พระสงฆ์ในวัด จะต้องพายเรือไปตามลำน้ำ ซึ่งจะมีชาวบ้านมารอคอยตักบาตรทั้งสองฝั่ง และชาวบ้านจะรู้ว่า เรือลำไหนเป็นของหลวงพ่อกลั่น เพราะจะมีจุดสังเกตคือ เรือของหลวงพ่อจะมีสีดำสนิท ปกคลุมตั้งแต่หัวเรือไปจรดกลางลำเรือ สีดำเหล่านั้นก็คืออีกานับสิบสิบตัว ที่มาเกาะเรือของหลวงพ่อ และเวลาชาวบ้านมาลงตักบาตรแก่หลวงพ่อ อีกาทั้งฝูง จะบินวนรอบๆเรือไม่ไปไหน พอชาวบ้านตักบาตรเสร็จ มันก็บินกลับมาเกาะเรือเหมือนเดิม ส่วนอาหารที่ชาวบ้านนำมาถวายหลวงพ่อเต็มลำเรือนั้น อีกาจะไม่แตะต้องเลย และพอเรือมาถึงวัด หลวงพ่อจะให้ลูกศิษย์ขนสำรับขึ้นไปก่อน ตัวท่านจะอุ้มบาตรมาทีหลัง และจะมีอีกาฝูงหนึ่ง คอยรอรับท่านอยู่หน้าวัด มันจะบินรุมล้อมหน้าหลังเป็นกลุ่มแทบไม่เห็นองค์หลวงพ่อ เมื่อได้เวลาฉัน หลวงพ่อจะแบ่งอาหารเป็นหมวดหมู่ เตรียมให้อีกา หมา และแมว อีกาฝูงใหญ่ จะรอคอยท่าอยู่ห่างๆ พอหลวงพ่อนั่งเรียบร้อย เมื่อเปิดฝาบาตรจะลงมือฉัน อีกาทั้งฝูง จะกระโดดไปที่กองอาหาร และลงมือจิกกินทันที หลวงพ่อกลั่น ท่านสื่อสารภาษาสัตว์กับอีกาเหล่านั้นได้ เพราะบางครั้งที่มันแย่งอาหารจิกตีกัน หลวงพ่อจะพูดขึ้นด้วยเสียงเบาๆ อีกาก็หยุดตีกันทันที และค่อยๆกินอย่างสงบ หลวงพ่อกลั่น มรณภาพเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เล่ากันว่า ในวันที่หลวงพ่อจะมรณภาพ อีกานับร้อยนับพันตัวมาออกันทั่ววัด ส่งเสียงระเบงเสียงแซ่ พอหลวงพ่อสิ้นลม อีกาเหล่านั้นเสียงเงียบเป็นปลิดทิ้ง แล้วโบยบินจากไปเป็นกลุ่มๆ ครั้นถึงวันฌาปนกิจร่างหลวงพ่อ อีกาของหลวงพ่อก็ได้กลับมาอีกครั้ง มันคงกลับมาเป็นครั้งสุดท้าย พวกมันบินมาเกาะที่เชิงตะกอนและบริเวณลานวัด จากนั้นก็พากันบินวนไปรอบๆสามรอบ และตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มีใครได้เห็นอีกาที่วัดพญาติการามอีกเลย